สวัสดีท่านด้วยนะ test ระบบกันหน่อย เฮ้ย ไม่ได้ test มานานเลย สวัสดีท่านด้วยนะ test ระบบกันหน่อย เฮ้ย ไม่ได้ test มานานเลย เจ็บ โอ้ย เจ็บ โอ้ย สวัสดีท่านด้วยนะคะสวัสดีด้วยนะ เฮ้ยตอนนี้กลับมาแล้ว หลังจากที่หายไปนับ1 เดือน แต่เน็ตก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมาแล้ว โอ้ยสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีด้วยนะ E R E V อ่ะไป ตึง <coughs> รู้สึก ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วมันแปลกๆแป้งๆงั้นไม่รู้ฮะ แล้วผมลืมไปแล้วว่าผมปา Roblox ไว้ไหนเออใช่ไม่ได้กด Roblox นานนับเดือนแล้ว มา มาครับมา สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีหายไปนานนับ3 เดือนฮะไม่ถึง ไม่ถึงครับไม่ถึงเดือนเดียวเอง วันนี้เน็ตช้าๆหน่อยนะคือเน็ตวันแรกมันก็จะช้าๆอย่างเงี้ยแหละ ผมหาได้แบบโหดๆก็ได้มา แมปอะไรก็ไม่รู้ อีเวทอัปเดตใหม่ฮะ ผมก็ปิดพัดลมสินะเพราะว่ากลัวเสียงมันเข้าใหม่ แต่เนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ต้อง ไปได้มา หาก่อนนะฮะ แบบที่มันไม่ค่อยกินเน็ตอ่ะ ทุกคนจะได้แบบอะไรปัญญาอ่อนวะ ผมเล่นแบบนี้ก็ได้มา ไม่รู้ว่าเล่นแบบอะไรเล่นไปก่อน อีวอกอีเวทไว้ที่หลัง เนี่ยมันช้ามากเล่นไม่ได้ สวัสดีท่านด้วยนะฮะโอ้ย map อะไรฮะ map นี้นี่อะไร map อะไรโอ้โหหน้าจอหันไม่ได้ เป็นอีกแล้วครับโอ้โห คือคุณพี่จะไม่ผมแบบเกิดเลยเหรอ เขาตามมาเอ้ยเค เดี๋ยวช่วยบอกชื่อเลยนะคือผมไม่รู้นะว่าคนไหนนะอันนี้จำไม่ได้นะ1 เดือนเนี่ยเริ่มจำคนไม่ได้แล้วจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย จำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย อันนี้ใครเอ่ยผมไม่เห็นโปรไฟล์นะผมก็ไม่รู้คือใคร เห็นแค่ตัวชื่อ ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย sorry ด้วย คนไหนฮะ <laughs> ไม่เล่นนานนับเดือน เน็ตมีความล่มอีกแล้วฮะทุกท่าน เน็ตมีความล่มอีกแล้วเน็ตล่มไหมเอ่ย เล่นแบบนี้แล้วกันนะผมไม่เห็นคุณอ่ะขอ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าช่วยกดไลค์ด้วยนะคะวันนี้ผมมาเล่นแมปอันนี้ดีกว่านะพอดีผมไม่รู้ชื่อ <gasps> มันเล่นจังได้ มันเล่นจังได้อ้าวอ้าวมาเด้ ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละผมว่าต้องมีคนแน่นอนสักคนน่ะ อุ๊ย อุ๊ยโดนโดนโดน โดนว้าย ได้ตังโอเคอัปเดตไปอัปเดต Roblox โอ้โห เฮ้ย ชิบหายละ ตรงไหนอะตรงนี้แล้วกันนะนี่นี่ ตรงนี้ไม่โดนแน่นอน ผมว่าไม่โดนแน่นอน 100% นะ ไม่โดนแน่นอน 100% เชื่อผมเชื่อผม อุ้ย ไม่โดนฮะ แต่ เรียบร้อยโดนเก็บ2ไก่เหลืองอ่ะ ไก่เหลือง โอ้ ไก่ chicken yellow เหรอ <laughs> เอ๊ะตรงไหนดีอ่ะโอเคโอเค ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ตรงนี้ไม่รู้นะว่ามันมีหรือเปล่า ว้าวไม่โดนจ้าหรือโดนวะ มันอยู่หลังๆผมอ่ะ เกือบตายไปแล้วเรา ชื่อไทยที่แปลว่าไก่เหลือง chicken yellow เหรอ chick yellow ตายแล้วให้เราต่อยกัน อ้าวผมเลยไม่ค่อยเล่นต่อยอ่ะเกมอะไรเนี่ยต้องต่อยกันด้วยอ้าวชนะเฉย ต้องต่อยกันด้วยเหรอ ฮะ ได้ฮะเดี๋ยวเข้าตามไปนะคะเดี๋ยวเข้าตามไปนะ ใจเย็นนะครับขอเล่นแบบนี้ก่อนนะเหลือใครแล้วให้ผมทำอะไร เอ้า ทำไมต่อเอาชีวิตรอดจนกว่ามันจะเล็กลง อ๋อโอเคโอเคโอเค โอ้จะตกอยู่แล้วเนี่ย ตกแล้วเพื่อ อ๋อมันขี้โกงครับทุกท่าน มันน่าใช้โปรครับตัวนี้ ใช้โปร ก็ว่าอยู่ว่ามันหายไปไหน ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย งงหมดแล้ว ได้ไงก่อน ในเกมนี้มีอะไรบ้างฮะเนี่ย ผมไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ไม่รู้ โอ้ยไม่มีตังค์ เล่นอาบีก็ได้ อาบีอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย มา ตรงนี้ เอ้ย เช็คหน่อย อย่างนี้ จะมีคนแน่นอน แต่มี ไม่ใช่ผมโดนยิงนะ อ้าว ไม่ดีเลยท่านด้วยนะฮะ ตายอีกแล้ว ให้ตายสิ เรานี่มันช่างไม่เก่งซะเหลือเกิน พวกเขายิงกันอย่างเงี้ยแล้วเขาเห็นผมได้ไงอ่ะ จะขี้โกงกันแน่เลยอ่ะเนี่ย เรียบร้อยโดนนั่นน่ะ คนนั้นโดนนั่นน่ะ โดนหมดแก๊งนั่นน่ะ ถ้าไม่เหยียบหนีอ่ะ ไก่เนี่ยผมน่าจะสะทุนด้วยแหละ ตายสิ เปลี่ยนแบบดีกว่านะฮะ วันนี้ เนี่ยผมกลางเลยนะ วันนี้ บายครับ บาย ไหนคนไหนล่ะ หาก่อนฮะ มันคนมันเยอะเกิน หาไม่เจอ อีกแล้ว ใช่ ผมหาไม่เจออีกแล้ว คนไหนล่ะครับ ผมไม่รู้นะ คนไหนอ่ะ คนไหนอ่ะ เอาไม่รู้เลยเนี่ย งั้นเดี๋ยวระหว่างรอให้เขานั่น แล้วก็ไปหาแมปเล่นกันดีกว่า หาเล่นแมปรอนะฮะ แมปที่ช่วงนี้น่าจะดีๆก็จะแบบหนึ่ง มีแต่แมปอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ระบบของฉันเป็นไรไป อีเวทที่ไหนเล่า ต้องมีสักแมปสิ ไหนนะ มันมีแต่แมปอันนี้ใครเล่นเลย เราลองหาแบบสนุกเล่นกันดีกว่า ลองอันนี้แล้วกันนะฮะ มันคือซ่อนและเปลี่ยนโฉม มันมีคนเล่นเยอะไหมอะ กี่คน 5,600 น่าเล่นอยู่ครับ อันนี้น่าเล่นอยู่ เข้ามาแล้ว รู้สึกว่า gameplay ก็น่าจะโน โอ้โห Robux 15 ลดเสียงเกมก่อน ฮะ เน็ตผมเป็นไรเนี่ย ไปครับ หนี ขยับ ขยับ